อันนี้คือท่าอะไรนะคะ อันนี้ท่าแบบ
ทางนี้ด้วยครับ
ท่าขอ
ถ้าขอค่ะ
ขอคะแนนขอคะแนนเนาะ
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย โทษครับโทษครับขออีกที ขออีกทียิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
ยิ้มให้ด้วยนะครับ ขออ่านทางนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับ
มองกล้องช่อง 7ให้หน่อยครับที่ใส่หมวกลายทหาร มองมาด้านนี้หน่อยครับขอบคุณครับ
ทีนี้การเลือกตั้งรอบนี้มีคนบอกว่าจะกาบัตรเสียเยอะนะ เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้การูปกากบาทเขาบอกว่าจะเข้าไปการูปหัวใจให้ไทยสร้างไทย
เข้าใจว่าเขาน่าจะพูดเล่นกันค่ะไม่ได้นะคะ ขอให้ทุกคนกาบัตรอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ขอโอกาสกาให้พรรคไทยสร้างไทยด้วยนะคะ
แล้วทีนี้แถมเรื่องนี้ด้วยว่าไหนๆเข้าไปกาแล้วอย่าลืมกาประชามติ รับแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ แล้วก็ไหนๆเข้าไปกาแล้วก็อย่าลืมกาประชามติแก้รัฐธรรมนูญนะคะ